วันที่ 12 พฤศจิกายน 2565 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 58 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว หากคนเราไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์ กลับจะมีแนวโน้มเป็นโชค และหลีกเลี่ยงภัยพิบัติได้ ภัยกับโชคพึ่งพากัน วัตถุเจริญถึงที่สุดย่อมย้อนกลับ นี่คือกฎ อย่ายึดติดกับภัยและโชค สิ่งที่ควรใส่ใจคือจิตของตนว่ามีการยกระดับหรือไม่ หากคนเราไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์ กลับจะมีแนวโน้มเป็นโชค และหลีกเลี่ยงภัยพิบัติได้ โชคและภัยคืออะไร ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 77 กล่าวว่า อริยบุคคลสร้างสุขแก่ผู้คนไม่ถือเป็นผลงาน มีคุณูปการแต่ไม่ยกตนมีคุณธรรม ไม่ทะเยอทะยานกลับสำเร็จ มีความสามารถแต่ไม่โอ้อวด มีผลงานแต่ไม่ถือครอง มีคุณธรรมและความสามารถแต่มิอยากให้ใครรู้ นี่คือการปกครองแบบมีน้ำใจ เรื่องนี้ในสายตาของคนส่วนใหญ่ไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นโชค แต่ผลลัพธ์กลับทำให้ประชาชนมีความเรียบง่าย สังคมสงบมั่นคง สำหรับทั่วหล้าแล้วถือเป็นโชคครั้งใหญ่ทีเดียว ใครที่สร้างความผาสุกให้ทั่วหล้าได้ ทั่วหล้าย่อมปกป้องเขา ตลอดจนรักบริวารของเขา และจะปกป้องลูกหลานของเขาอีกด้วย ส่วนการปกครองแบบโหดร้าย เป็นการโอ้อวดอำนาจให้ผู้อื่นยำเกรง ซึ่งเป็นสิ่งที่คนทั่วไปอิจฉา หากไม่มีจิตใจที่เมตตา ประหยัด และอ่อนน้อมถ่อมตน ยิ่งมีการจงใจกระทำ ยิ่งทำให้ประชาชนดำรงชีวิตที่ยากลำบาก สังคมตกต่ำ เมื่อมองภาพรวมทั้งหมด นี่คือภัยครั้งใหญ่ คำว่าภัยและโชค ล้วนเป็นชื่อเรียก ซึ่งชื่อเรียกมิใช่สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ไม่ถาวร และเปลี่ยนแปลงได้ จึงไม่จำเป็นต้องยึดติด ท่านเหล่าจือกล่าวว่า สรรพสิ่งเจริญเริ่มมีนาม เมื่อมีพึงรู้พอเหมาะ พึงหยุดแต่พอควร จึงไม่มีอันตราย เต๋าที่ยิ่งใหญ่ไร้นาม เป็นสิ่งเริ่มแรกของฟ้าดิน สามารถปกครองสรรพสิ่งทั้งปวงที่มีนาม เมื่อสรรพสิ่งเกิดมาก็ได้รับการตั้งชื่อแล้ว จึงมีขีดจำกัด ณ เวลานี้หากไม่รู้ขอบเขต ไม่รู้จักหยุด จะเบี่ยงเบนจากวิถีที่ถูกต้องได้ง่าย จนทำให้ตนตกอยู่ท่ามกลางอันตราย การฝึกฝนเต๋าต้องไร้นาม แต่ในโลกนี้เต็มไปด้วยนาม แม้นามจะทำให้เรารับรู้โลกได้สะดวกขึ้น แต่ก็สร้างหมอกควันขึ้นมาบดบังความเป็นจริง คนเราเริ่มต้นนิยามภัยกับโชคด้วยอัตวิสัย แต่มุมมองของมนุษย์มีขีดจำกัด เมื่อใส่ใจสิ่งหนึ่งแล้วมองข้ามอีกสิ่งหนึ่ง ไม่อาจมองได้ทั้งหมด ยกตัวอย่างในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 20 ที่กล่าวว่า ถือตนสูงศักดิ์แลสอพลอต่างกันเพียงใด ดีงามแลชั่วร้ายต่างกันเพียงใด การเคารพนบนอบกับการเฉยเมยต่างกันอย่างไร ผู้ที่เคารพนบนอบจะได้รับการสรรเสริญจากผู้คน มหาชนยกย่องว่าเขาเป็นคนดี ส่วนผู้ที่เฉยเมยจะถูกผู้คนประณาม มหาชนมองว่าเขาเป็นคนไม่ดี นี่เป็นความจริงที่แน่นอนหรือไม่ แตกต่างกันอย่างไร ความดีงามและชั่วร้ายคือความรู้สึกทางอัตวิสัยของผู้คน แต่สิ่งที่สรรพสิ่งสัมผัสได้ เพียงอยู่ที่ความคิดที่เราฝึกฝนความสงบของทั่วหล้า อยู่ที่สิ่งที่เราทำเท่านั้น โดยไม่เกี่ยวกับว่ามีชื่อเรียกว่าอะไร หรือแสดงภาพลักษณ์อะไรเลย ชื่อเสียงเรียงนามและภาพลักษณ์ คือวิธีการหนึ่งของการสำรวจโลก แต่การยึดติดกับชื่อและภาพลักษณ์ เป็นการใช้การคิดที่ตายตัวไปมองโลกที่เปลี่ยนแปลง จึงตกสู่สองสิ่งคู่ตรงข้ามได้ง่าย หากสลับชื่อเรียกของภัยกับโชค ความรู้สึกของเราจะเปลี่ยนไปหรือไม่ คนเราใช้ชีวิตบนโลกนี้ อย่าติดป้าย ภัยและโชค ให้กับทุกเรื่องที่ประสบพบเจอ จงยอมรับอย่างสงบ และตอบรับด้วยความรัก เช่นนี้จิตใจจึงมั่นคง หากคนเราไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์ กลับจะมีแนวโน้มเป็นโชคและหลีกเลี่ยงภัยพิบัติได้ อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ 12 พฤศจิกายน 2565 เผยแพร่วันที่ 1742